ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ไอ ดี โฟร์ สงครามวันดับโลก เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในวันที่สองกรกฎาคมก่อนวันชาติเพียงแค่สองวันเราจะมาอยู่บนดวงจันทร์ณป้ายจารึกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แล้วจากป้ายจารึกนี้ก็เป็นหลักฐานว่ามนุษย์คนแรกที่ได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์นั้นมีอยู่จริงแต่เหมือนว่าหน้าที่แห่งนี้มันคงไม่ได้มีเพียงแค่ธงชาติอเมริกาเพียงอย่างเดียวเมื่อจู่ๆก็มียานอวกาศขนาดใหญ่ที่ลอยนิ่งมาจอดอยู่เหนือโลกพอดิบพอดีฉากต่อมาแต่ไปยังสถาบันค้นคว้าสิ่งมีชีวิตนอกโลกเราจะมาอยู่กับพ่อหนุ่มตาตีคนหนึ่งกับหัวหน้าของเขาที่ตอนนี้ทั้งสองคนจับสัญญาณปริศนาจากดวงจันทร์ได้ซึ่งมันอยู่ห่างจากโลกไปเพียงแค่ สามแสน กิโลเมตรเท่านั้นฉากต่อมาแต่ไปยังกองบังคับการอวกาศเพนตากอนเราจะมาอยู่กับผู้พันวิลเลียมตอนนี้เขาก็ได้ทราบข่าวแล้วหรอว่ามันมีวัตถุขนาดใหญ่กว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรลอยอยู่เหนือโลกโดยความใหญ่ของมันนั้นก็มีขนาดเทียบเท่าหนึ่งในสี่ของดวงจันทร์กันเลยฉากต่อมาแต่ไปยังประธานาธิบดีวิทมอร์ในระหว่างที่เขากำลังนั่งคุยกับเลขาที่ชื่อว่าคอนนี่วิทมอร์ก็ได้รับสายที่ทำให้ขนทั้งตัวเขาต้องลุกชันฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับเจ้าหน้าที่ เอ็ม ไอ ที ที่ชื่อว่าเดวิดหลังจากที่เขาเล่นหมากรุกกับพ่อเสร็จเดวิดก็เข้ามาเจอเรื่องปวดหัวที่สำนักงาน เอ็ม ไอ ที ทันทีเมื่อจู่ๆมาร์ตี้เพื่อนของเขาก็เข้ามาบอกเดวิดว่ามันมีดาวเทียมของเราดวงหนึ่งหายไปจากวงโคจรเหมือนกับว่ามันหายไปเลยไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นก็ว่าได้ฉากต่อมาแต่ไปยังที่ห่างไกลแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนียเราจะมาอยู่กับตะลุงรัสเซลที่ตอนนี้เขากำลังขับเครื่องบินพ่นยาฆ่าแมลงแต่พอเขาลงมาจากเครื่องบินลูกชายของรัสเซลที่ชื่อว่ามิเกลก็เข้ามาบอกว่าพ่อมาพ่นยาฆ่าแมลงผิดส่วนแล้วนี่มันใช่ส่วนของลูคัสซะที่ไหนกันล่ะขณะเดียวกันในห้วงอวกาศปรากฏว่าตอนนี้ยานอวกาศขนาด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรมันได้ปล่อยยานลูกลักษณะจานแบนๆออกมาลอยเหนือชั้นบรรยากาศของโลกเป็นที่เรียบร้อยฉากต่อมาตัดกลับไปยังประธานาธิบดีวิทมอร์รัฐมนตรีต่างๆก็เข้ามาประชุมกันในเรื่องที่เกิดขึ้นโดยสถานการณ์ตอนนี้มันก็ดูแย่เอามากๆเพราะยานลำใหญ่มันส่งยานลำเล็กออกมามากถึง สามสิบหก ลำแล้วทุกลำนั้นก็มีขนาดกว้างกว่า สิบห้า ไมล์ที่แย่คือภายใน ยี่สิบห้า นาทีต่อจากนี้ยานทั้ง สามสิบหก ลำมันก็จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเราแล้วไม่กี่นาทีต่อมาสำนักข่าวทางโลกก็ได้รายงานถึงกลุ่มควันไฟขนาดใหญ่ที่มันเกิดขึ้นบนท้องฟ้าในเมืองสำคัญต่างๆทั่วทั้งโลกแล้วคนที่ซวยก่อนนั้นก็คือเครื่องบิน เอ แบก ที่ขับไปชนใส่เปลวไฟขนาดยักษ์จนเครื่องบินระเบิดหายเป็นอนูนั่นจึงทำให้รัฐมนตรีกลาโหมออกคำสั่งให้พาเจ้าหน้าที่ทุกคนลงบังเกอร์ได้เลยแต่ว่าประธานาธิบดีวิทมอร์ก็ขอปฏิเสธเขาขออยู่เคียงข้างประชาชนให้ถึงที่สุดดีกว่าผู้พันวิลเลียมพอเห็นประธานาธิบดีเป็นแบบนี้เขาเองก็จะขออยู่ด้วยอีกคน กลับมายังด้านเดวิดหลังจากที่เขารู้แล้วว่าดาวเทียมของตัวเองหายไปจากชั้นบรรยากาศเดวิดก็สามารถจับสัญญาณวิทยุอะไรบางอย่างจากยานอวกาศยักษ์ลำนั้นได้โดยในสัญญาณก็เหมือนเป็นคำสั่งที่พวกต่างดาวกำหนดเวลานับถอยหลังเจ็ดชั่วโมงซึ่งตัวเดวิดตอนนี้เองเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสัญญาณนี้มันหมายถึงอะไรไอ้เจ้ามาร์ตี้ก็บอกว่าช่างหัวกระดาษนั่นเถอะนายรีบมาดูข่าวเร็วเข้าประธานาธิบดีกำลังบอกแล้วว่าให้เราทำยังไงกันต่อฉากต่อมาแต่ไปยังรัสเซลที่กำลังนั่งดื่มชาอยู่ในร้านอาหารจู่ๆทันใดนั้นก็มีพวกชาวบ้านเข้ามาแซวรัสเซลเพราะรัสเซลเคยโม้ว่าเขาโดนพวกต่างดาวจับตัวไปสมัยเป็นนักบินแต่รัสเซลก็ไม่ได้สนใจคำพูดของไอ้พวกนี้เลยสักนิดแต่จู่ๆทันใดนั้นร้านทั้งหลังมันก็สั่นเหมือนมีแผ่นดินไหวแล้วพอออกมานอกร้านไอ้พวกปากดีเมื่อกี้มันก็ได้รู้แล้วหรอว่าต่างดาวที่รัสเซลพูดนั้นมีอยู่จริงฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับหนูน้อยนีแลนในเช้าวันนี้เขาก็ได้วิ่งเข้ามาปลุกแม่ให้ตื่นเพื่อเรียกให้ทั้งสองคนลุกขึ้นไปดูยานอวกาศบนท้องฟ้าเร็วเข้าแต่ดูเหมือนว่าสตีเวนกับแฟนที่ชื่อว่าจัสมินก็จะไม่สนใจขณะเดียวกันในเมืองตอนนี้มันก็กำลังวุ่นวายกันมากๆสายตาของทุกคนจดจ้องขึ้นไปยังยานอวกาศลำยักษ์ที่มันลอยปกคลุมทุกพื้นที่จนดำมืดไปหมดเดวิดเองที่อยู่ในสำนักงานก็วิ่งขึ้นไปดูบนดาดฟ้าซึ่งนั่นก็ทำให้เดวิดเข้าใจแล้วหรอว่าสัญญาณที่เขาเจอนั้นมันไม่ใช่แค่สัญญาณธรรมดาแต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าโลกทั้งใบกำลังกลายเป็นเถ้าธุลีฉากต่อมาแต่ไปยังด้านสตีเว่นกับจัสมินทั้งสองคนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรก็เดินออกมาหยิบหนังสือพิมพ์ดังเช่นทุกวันแต่ที่น่าแปลกคือทำไมวันนี้เพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆเขาต่างพากันเก็บข้าวเก็บของกันไปหมดเลยแต่พอทั้งคู่แหงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้าพวกเขานั้นก็ต้องอ้าปากค้างกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเพราะในวินาทีนี้มันไม่มีคำบรรยายใดๆเลยที่จะใช้อธิบายถึงความรู้สึกตอนนี้ได้ฉากต่อมาตัดกลับมายังด้านเดวิดหลังจากที่เขาลงมาจากดาดฟ้าเดวิดก็วิ่งมาเห็นข่าวในทีวีที่มีการระบุว่าทุกหัวเมืองสำคัญต่างๆทั่วทั้งโลกก็ต่างได้เจอกับยานอวกาศเหมือนๆกันทั้งสามสิบหกประเทศนั่นยิ่งทำให้เดวิดเขามั่นใจได้เลยว่าไอ้พวกต่างดาวมันจะทำอะไรต่อไปจากนั้นเดวิดจึงตัดสินใจโทรศัพท์เข้าไปหาคอนนี่ซึ่งเธอนั้นก็เป็นเมียเก่าของเขาที่ทำงานกับประธานาธิบดีแต่พอเดวิดพยายามจะบอกถึงเรื่องสัญญาณที่เจอคอนนี่กลับไม่สนใจแล้วตัดสายโทรศัพท์ทิ้งไปซะอย่างนั้นฉากต่อมาแต่ไปยังด้านสตีเวนปรากฏว่าเขานั้นก็เป็นถึงผู้กองกองทัพอากาศเอเทโรนั่นจึงทำให้สตีเวนต้องรีบไปรายงานตัวที่กองทัพทันทีส่วนด้านจัสมินแฟนของเขาเดี๋ยวเธอจะพาลูกตามไปทีหลัง ฉากต่อมาตัดไปยังด้านเดวิดเขาก็รีบปั่นจักรยานมาหาพ่อเพื่อขอให้พ่อเขาไปส่งที่ทำเนียบขาวด้วยในเมื่อโทรศัพท์ไปคอนนี่ไม่สนใจก็คงมีทางเดียวคือต้องไปหาเธอถึงที่ ขณะเดียวกันด้านรัสเซลเขาก็ถูกนำตัวไปขังเพราะพี่แกเล่นขับเครื่องบินไปโปรยข่าวโคมลอยเรื่องต่างดาวมิเกลพอเห็นข่าวเลยบอกน้องๆให้เก็บข้าวของกันได้แล้วเราจะไปจากที่นี่กันทันทีแต่พอมิเกลจะขับรถออกมารัสเซลพ่อของเขาดันออกมาจากคุกซะอย่างนั้นฉากต่อมาตัดไปยังด้านสตีเวนที่มาถึงยังฐานทัพอากาศเขานั้นก็ได้รับจดหมายด่วนที่ส่งมาจากนาซาโดยในจดหมายก็บอกให้เขาเตรียมตัวเข้าร่วมปฏิบัติการของกองทัพที่พวกเขากำลังเตรียมการตอบโต้การกระทำของต่างดาวฉากต่อมาตัดมายังด้านเดวิดหลังจากที่เขาขับรถมาถึงยังทำเนียบขาวเขาก็ใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาแฮกเอาเบอร์ถือของคอนนี่มาจนได้แล้วพอจอนนี่รับสายโทรศัพท์เดวิดก็บอกให้เธอตั้งใจฟังก่อนผมมีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฟังถ้าคุณไม่เชื่อลองมาดูที่หน้าต่างก่อนสิพาผมเข้าไปแล้วผมจะบอกทุกอย่างให้ฟังเองขณะเดียวกันด้านรัฐมนตรีกลาโหมเขาก็ออกคำสั่งให้ส่งเฮลิคอปเตอร์สื่อสารขึ้นไปเพื่อพยายามติดต่อว่าพวกต่างดาวนั้นมาที่โลกกันทำไมส่วนด้านเดวิดพอเขามาถึงยังห้องประธานาธิบดีเขาก็อธิบายให้ทั้งคอนนี่และประธานาธิบดีฟังว่าเจ้าพวกต่างดาวมันใช้ดาวเทียมของเราเล่นงานเราเองเวลาใกล้หมดแล้วถ้าอิงตามสัญญาณที่ผมจับมาได้ตอนนี้เราเหลือเวลาแค่ยี่สิบเจ็ดนาทีเท่านั้นประธานาธิบดีพอได้ยินดังนี้เขาจึงรีบสั่งให้ทุกคนอพยพออกไปจากเมืองทันทียกเลิกคำสั่งเฮลิคอปเตอร์นั่นซะแต่เหมือนคำสั่งของประธานาธิบดีวิสมอร์ก็จะช้าเกินไปเมื่อในขณะนี้ประตูยานอวกาศมันได้เปิดออกแล้วส่งผลทำให้เฮลิคอปเตอร์ที่บินขึ้นไปโดนยิงร่วงทันทีฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับท่านผู้หญิงภรรยาของประธานาธิบดีโดยในตอนนี้เธอก็รีบขึ้นเครื่องบินเพื่อรีบหนีจากที่นี่ตามคำสั่งของสามีตัวเองขณะเดียวกันด้านทำเนียบขาวทุกคนในอาคารก็ต่างพากันขึ้นเครื่องบินรีบหนีออกจากที่นี่ทันทีไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นประตูยานอวกาศด้านล่างก็ถูกเปิดออกมันช่างเป็นอะไรที่ดูสวยงามมากๆแสงสีเขียวอันงดงามทำให้ทุกสายตาในโลกต่างหยุดนิ่งแต่ความสวยงามนั้นมันก็ช่างแสนสั้นเมื่อแกนกลางของยานอวกาศเริ่มชาร์จพลังงานแล้วจากนั้นมันก็ยิงเลเซอร์อัดลงใส่ตัวตึกประชาชนตาดำๆหลายแสนหลายล้านคนหายเกลี้ยงภายในพริบตาหรือแม้แต่ทำเนียบขาวเองก็ไม่รอดมันคือเปลวไฟขนาดยักษ์ที่คนไม่อาจต้านทานได้รัศมีการระเบิดของมันออกไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆส่วนด้านพวกประธานาธิบดีกับเดวิดพวกเขาก็สามารถขึ้นเครื่องบิน Air Force One มาได้ทันถ้าช้ากว่านี้อีกสักหน่อยทุกคนคงตายไปแล้วแน่ๆฉากต่อมาตัดไปยังจัสมินแฟนของผู้กองสตีเวนซึ่งตอนนี้เธอก็ขับรถมาติดแงกอยู่ในอุโมงค์แล้วพอเธอหันไปเห็นว่าด้านหลังกำลังมีเปลวไฟไล่เข้ามาจัสมินจึงรีบพาลูกกระหมาเข้าไปหลบอยู่ในห้องเก็บของข้างๆเพราะหากนั่งอยู่ในรถยนต์ต่อไปได้กลายเป็นเศษขี้เถ้าเหมือนกับคนอื่นๆอย่างแน่นอนเช้าวันต่อมาณวันที่สามกรกฎาคมปรากฏว่าจัสมินกับลูกชายเธอนั้นก็ยังไม่ตายทั้งสองคนรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ขณะเดียวกันด้านสามีของเธออย่างสตีเวนทางกองทัพอากาศก็สั่งให้เครื่องบินทุกลำบรรจุขีปนาวุธขึ้นไปถล่มมันได้เลยแต่ทว่าเรื่องมันก็ไม่ง่ายแบบนั้นเมื่อลูกขีปนาวุธที่ถูกยิงออกไป มันก็ถูกยิงไปปะทะเข้าใส่โล่พลังงานส่งผลทำให้ยานอากาศต่างดาวไม่รับความเสียหายเลยเท่านั้นยังไม่พอเมื่อคนบนโลกส่งเครื่องบินสู่น่านฟ้าไอ้พวกต่างดาวเองมันก็ส่งยานบินของตัวเองออกมาสู้รบด้วยแล้วเรื่องมหาซวยอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเครื่องบินของพวกต่างดาวมันก็ดันมีเกราะเหมือนกันด้วยทำให้ฝูงบินของสตีเว่นทุกลำโดนสอยร่วงจนหมดจะเหลือรอดก็แต่ผู้กองสตีเว่นคนเดียวที่สามารถบินหลบหลีกหนีเข้ามาในช่องเขาได้แล้วพอได้จังหวะสตีเว่นก็กดปล่อยล่มปิดหน้ามันเอาไว้แล้วดีดตัวเองออกไปจากที่นั่งทำให้ยานต่างดาวที่บินตามมาพุ่งเสยหน้าผาล่วงลงสู่พื้นดินขณะเดียวกันที่ฐานทัพอากาศเจ้าพวกต่างดาวมันก็ได้ส่งยานบินเข้ามาทำการข่มกระหน่ำจู่โจมสิ่งมีชีวิตทุกอย่างรวมถึงเครื่องบินทุกลำจนพังพินาศกลับมายังด้านผู้กองสตีเวนหลังจากถอดร่มชูชีพออกมาได้เขาก็เดินมาเปิดประตูยานของไอ้พวกต่างดาวแล้วสิ่งที่เจอก็คือเจ้าเอเลี่ยนตัวโคตรใหญ่ที่มันมีหนวดรุงรังเต็มไปหมดสตีเวนก็ไม่รอช้าใช้หมัดขวาอันทรงพลังทำการซัดเข้าหน้าของมันเต็มๆจนสลบไปฉากต่อมาตัดมายังบนเครื่องบิน Air Force One รัฐมนตรีกลาโหมก็บอกประธานาธิบดีว่าเราต้องยิงนิวเคลียร์กันเดี๋ยวนี้แต่เดวิดก็ไม่เห็นด้วยเพราะการทำแบบนั้นมันจะทำให้มีคนต้องตายอีกเยอะมากๆไอ้เจ้ารัฐมนตรีพอเจอเดวิดเข้ามายุ่งมันก็สั่งให้ลากตัวเขาออกไปซะคุณพ่อของเดวิดพอเห็นลูกตัวเองโดนด่าเขาก็ด่าเจ้ารัฐมนตรีกลับไปว่าถ้าเกิดพวกนายไม่ได้เดวิดป่านนี้คงตายกันไปหมดแล้วล่ะพวกรัฐบาลอย่างแกไม่เห็นทำอะไรกันได้เลยแล้วในลาวโครงการ Area ห้าสิบเอ็ดที่เขาล่ำลือกันว่ามีการทดลองเกี่ยวกับพวกต่างดาวอยู่ด้วยประธานาธิบดีวิทมอร์ก็บอกมันไม่จริงเลยเรื่อง Area ห้าสิบเอ็ดกับเรื่องยานต่างดาวมันไม่จริงเลยสักนิดแต่จู่ๆเจ้ารัฐมนตรีกลาโหมมันก็พูดขึ้นมาว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวเพราะอันที่จริง Area ห้าสิบเอ็ดมันมีอะไรบางอย่างซุกซ่อนอยู่ด้วยฉากต่อมาตัดมายังจัสมินหลังจากที่เธอรอดตายมาได้จัสมินก็ขับรถบรรทุกเพื่อพาทุกคนตรงไปยังฐานทัพอากาศแล้วนั่นก็ทำให้จัสมินได้เจอกับท่านผู้หญิงภรรยาของท่านประธานาธิบดีที่เครื่องบินเธอตกซึ่งโชคดีมากที่เธอนั้นก็ยังไม่ตายฉากต่อมาตัดไปยังด้านสตีเวนปรากฏว่าเขาก็ได้ทำการลากร่างของไอ้เจ้าต่างดาวมาด้วยโดยจุดมุ่งหมายของสตีเวนก็คือการตรงไปยัง Area ห้าสิบเอ็ดเพราะก่อนหน้าที่เครื่องบินเขาจะตกลงสตีเวนได้บังเอิญไปเห็นฐานทัพนี้เข้าพอดีแล้วนับว่าโชคดีมากที่จู่ๆมีประชาชนหลายครอบครัวขับรถลุยทะเลทรายมาเจอสตีเวนพอดีทำให้เขาไม่ต้องเดินอีกต่อไป ฉากต่อมาตัดไปยังฐานทัพลับใน Area ห้าสิบเอ็ด ประธานาธิบดีก็ได้มาเจอกับด็อกเตอร์เออร์เกนซึ่งเขานั้นก็ทำงานที่นี่มานานมากกว่า สิบห้า ปีแล้วโดยสิ่งที่เขาภูมิใจนำเสนอเลยก็คือยานของพวกต่างดาวโดยเจ้ายานผีลำนี้มันก็เหมือนกับยานบินที่ได้ยิงพวกกองทัพก่อนหน้านี้เลยนอกจากนั้นด็อกเตอร์เออร์เกนยังมีร่างกายของพวกต่างดาวเก็บเอาไว้อีกด้วยพูดจบด็อกเตอร์เขาก็พาทุกคนมาชมร่างของต่างดาวที่ถูกดองเอาไว้พวกมันมีหัวขนาดที่ใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปมากๆซึ่งนั่นก็ไม่แปลกที่พวกมันจะมีเทคโนโลยีก้าวล้ำกว่าเราแต่ถึงพวกมันจะฉลาดกว่าเราเพียงใด ทว่าร่างกายเบื้องต้นของมันก็เปราะบางเหมือนกับเราด้วยที่แตกต่างกันก็คือมันไม่มีเส้นเสียงเหมือนกับเราวิธีการสื่อสารของพวกมันก็คงเป็นการใช้โทรจิตโดยที่พวกมันทุกตัวไม่ต้องเปล่งเสียงออกมาทางวาจากันเลยฉากต่อมาตัดไปยังด้านสตีเวนหลังจากที่เขาแบกร่างเอเลี่ยนนั่งรถมาถึง Area ห้าสิบเอ็ดเขาก็พาเจ้าเอเลี่ยนมาส่งมอบให้กับด็อกเตอร์เออร์เกนขณะเดียวกันที่ด้านประธานาธิบดีเขาก็กำลังปวดหัวเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าประเทศหลักๆทั่วทั้งโลกต่างโดนเอเลี่ยนโจมตีกันหมดเลยแล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงโลกของเราได้จบสิ้นแน่ๆจากนั้นผู้กองสตีเวนก็เข้ามาขออนุญาตท่านนายพลเพราะเขาอยากรีบกลับไปยังฐานทัพอากาศให้เร็วที่สุดแต่ผู้พันวิลเลียมก็บอกว่าที่ฐานทัพอากาศนั้นถูกทำลายสิ้นซากไปหมดแล้วไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวฉากต่อมาตัดมายังจัสมินเธอที่ขับรถมาถึงยังฐานทัพอากาศเอเทโลปรากฏว่าที่นี่มันก็เหลือแต่ซากแต่เธอนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้จัสมินได้พาลูกกับทุกคนที่ยังรอดมาก่อกองไฟเพื่อนอนค้างแรมกันที่นี่ให้ผ่านพ้นไปได้สักวันก็ยังดีฉากต่อมาตัดไปยังด้านด็อกเตอร์เออร์เกนเขากับทีมงานก็ได้นำร่างของต่างดาวมาทำการผ่าชำแหละแต่ในทันทีที่เริ่มถอดชุดตัวนอกของมันออกไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวในมันก็ใช้พลังจิตปั่นหัวสมองของด็อกเตอร์คนในทีมงานพอเห็นก็รีบเข้ามาดูว่าด็อกเตอร์เป็นอะไรไอ้เจ้าเอเลี่ยนจึงใช้โอกาสนี้กระโดดออกมาไล่ฆ่าทุกคนจนเกลี้ยงไม่นานนักพอพวกประธานาธิบดีเข้ามาดูด็อกเตอร์เออร์เกนก็โดนเอเลี่ยนใช้หนวดของมันบีบรัดเส้นเสียงเอาไว้ทำให้เขาสามารถถ่ายทอดคำพูดของเจ้าเอเลี่ยนออกมาได้ประธานาธิบดีพอรู้ว่าสามารถสื่อสารกับมันได้แล้วประธานาธิบดีจึงถามไปว่าเราสามารถเจรจาสงบศึกกันได้หรือเปล่าแต่เจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ก็บอกว่าไม่มีสันติพวกเราต้องการให้มนุษย์ทุกคนตายมีเพียงความตายเท่านั้นที่พวกเราต้องการจากนั้นประธานาธิบดีวิทมอร์ที่โดนกระแสจิตของมันพุ่งใส่หัวเขาจึงรู้แล้วว่าพวกมันมาเพื่อฆ่ามันเหมือนตั๊กแตนที่หาแหล่งอาหารที่ใหม่ๆแล้วโลกของเราเองก็คือแหล่งอาหารที่ต่อไปของมันพออธิบายจบประธานาธิบดีวิทมอร์ก็สั่งยิงพวกมันด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้เลยฉากต่อมาตัดไปยังผู้กองสตีเวนเขาได้ขโมยเอาเครื่องบินของกองทัพบินกลับไปที่ฐานทัพอากาศเพราะเขาเชื่อว่าจัสมินแฟนของตนต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆกลับมายังด้านประธานาธิบดีปรากฏว่าหัวรบนิวเคลียร์ที่ยิงออกไปใส่ยานต่างดาวมันก็ไม่อาจทะลุผ่านม่านพลังของพวกมันไปได้ทำให้วิทมอร์ต้องสั่งยกเลิกภารกิจทันทีสามสิบนาทีต่อมาสตีเวนเขาก็ขับเครื่องบินมารับจัสมินกับท่านผู้หญิงขึ้นเครื่องมาด้วยอย่างน้อยๆท่ามกลางความสิ้นหวังสตีเวนก็ทำให้เห็นแล้วหรอว่าหากเรายังมีความหวังหลงเหลืออยู่อนาคตทุกอย่างมันก็ยังไม่จบลงแต่ทว่าพอท่านผู้หญิงถูกนำตัวมาถึงมือหมอประธานาธิบดีเขาก็ต้องช็อกเมื่อรู้แล้วหรอว่าตอนนี้มีเลือดออกที่ช่องท้องของเมียเขาเยอะเกินไป พวกหมอเองก็ไม่อาจช่วยอะไรได้นั่นจึงทำให้ประธานาธิบดีวิทมอร์เสียใจเป็นอย่างมากแต่ตัวเขาตอนนี้ก็จะมาอ่อนแอไม่ได้เพราะหากไร้ซึ่งผู้นำทุกอย่างมันคงจบสิ้นแน่ๆฉากต่อมาตัดไปยังด้านเดวิดที่กำลังดื่มเหล้าเมาหนักมากเพราะเขาไม่เห็นด้วยเลยที่ประธานาธิบดีสั่งยิงนิวเคลียร์แบบนั้นแล้วนั่นก็ทำให้เดวิดถูกพ่อตัวเองเข้ามาด่าว่าแกน่ะยังมีสุขภาพแข็งแรงดีคนเราจะมายอมแพ้อะไรแบบนี้ได้ยังไงรีบไปอาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวนายจะเป็นหวัดเดวิดพอได้ยินพ่อพูดแบบนั้นเขาจึงนึกไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทันทีจากนั้นเดวิดจึงเรียกให้ทุกคนเข้ามารวมตัวกันที่นี่เขาคิดไอเดียอะไรบางอย่างออกแล้วแล้วพอทุกคนเข้ามารวมตัวกันเดวิดก็บอกว่าเราสามารถใช้ไวรัสปล่อยใส่ยานแม่ของมันได้ถ้าเราทำให้มันติดเชื้อไวรัสเกราะป้องกันของพวกมันก็จะหายไปเหมือนดังที่ผู้พันสามารถยิงกระป๋องโค้กบนยานลำนั้นได้เพียงแต่ว่าการที่จะทำแผนนี้ได้สำเร็จคือเราต้องใช้ยานบินลำนี้ออกบินขึ้นไปหายานแม่ของมันถ้าเกิดทำได้เราก็จะสามารถปล่อยไวรัสใส่มันได้แต่เจ้ารัฐมนตรีกลาโหมปากหมามันก็ไม่เห็นด้วยใครมันจะไปขับยานลำนี้ได้กันล่ะแล้วเจ้ายานนี่มันตกลงมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วยังดีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเดวิดพอโดนสบประมาทแบบนี้เขาก็สั่งให้เอาขาหยั่งของยานบินออกซะปรากฏว่าทันทีที่เอาขาหยั่งออกเจ้ายานบินลำนี้มันก็ลอยได้จริงๆประธานาธิบดีพอได้ฟังแผนนี้เขาจึงสั่งให้ดำเนินการได้ทันทีแต่เจ้ารัฐมนตรีเฮงซวยนี่มันก็ยังไม่ยอมมันพยายามเถียงว่าแผนนี้มันไร้สาระมากๆประธานาธิบดีพอโดนไอ้ยุงนี่เป่าหูสักพักเขาก็อดใจไม่ไหวพร้อมกับหันไปตะโกนด่ามันแล้วสั่งปลดออกจากตำแหน่งทันทีไม่เคยช่วยอะไรแล้วยังจะปากมากไม่ยอมหยุดพูดอยู่ได้คอนนี่พอเห็นไอ้แก่นี่โดนไล่ออกเธอก็หัวเราะชอบใจยกใหญ่ฉากต่อมาผู้พันวิลเลียมก็ส่งรหัสมอสไปบอกฐานทัพที่เหลืออยู่บนโลกให้พวกเขาเตรียมตัวด้วยเพราะในตอนนี้เรามีวิธีการทำลายโลกของพวกมันแล้วการโจมตีทั้งหมดจะเริ่มขึ้นภายในห้าชั่วโมงฉากต่อมาตัดไปยังด้านรัสเซลพ่อนักบินขี้เมาเขากับทหารปลดประจำการอีกหลายคนก็ต่างอาสาสมัครมารบเพื่อช่วยเหลือโลกเพราะตอนนี้นักบินของกองทัพเหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดทำให้กองทัพต้องเรียกระดมพลทุกคนที่สามารถบินเครื่องบินได้ให้มาช่วยกลับมายังด้านสตีเวนตอนนี้เขาก็กำลังมาดูอุปกรณ์ต่างๆของกองทัพที่พวกเขาติดลงไปบนตัวยานบินเพิ่มแน่นอนว่าสิ่งที่พกไปด้วยมันก็ต้องมีหัวรบนิวเคลียร์ขนาดใหญ่เพราะหากสามารถปล่อยไวรัสได้สำเร็จสตีเวนก็ต้องทำลายยานแม่ของมันด้วยหลังจากตรวจดูอุปกรณ์แล้วเสร็จคอนนี่เธอก็เข้ามาคุยกับเดวิดเพราะเธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเดวิดต้องไปทำภารกิจนี้เองไอ้เจ้าเดวิดก็บอกว่าไม่ได้สิ่งนี้ผมต้องทำเองจะให้คนอื่นไปทำไม่ได้เด็ดขาดเพราะมันอาจเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นได้ตลอดเวลาจะไว้ใจคนอื่นให้มาทำหน้าที่นี้ได้ยังไง ฉากต่อมาแต่ไปยังสตีเว่นกับจัสมินทั้งสองคนก็เข้ามาหาหลวงพ่อเพื่อทำพิธีแต่งงานโดยในงานแต่งครั้งนี้ก็มีเดวิดกับคอนนี่มาเป็นสักขีพยานให้ด้วยหลังจากงานแต่งงานจบลงเราทหารทุกคนก็ออกมาเพื่อเตรียมตัวขึ้นบินประธานาธิบดีเองก็ขึ้นพูดปลุกใจให้ทุกคนลุกขึ้นสู้เพราะในวันนี้จะไม่ใช่แค่วันชาติอเมริกาอีกต่อไปมันจะเป็นวันฉลองวันประกาศอิสรภาพของโลกพอกล่าวปราศรัยจบประธานาธิบดีวิทมอร์ก็ไปเปลี่ยนใส่เป็นชุดนักบินเพราะก่อนหน้าที่เขาจะขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีวิทมอร์นั้นเขาก็เคยเป็นนักบินรบมาก่อนขณะเดียวกันด้านสตีเว่นและเดวิดหลังจากกล่าวคำอำลากับครอบครัวแล้วเสร็จทั้งสองคนก็ขึ้นไปบนยานต่างดาวพวกนักบินคนอื่นอย่างรัสเซลก็พากันขึ้นเครื่องบินเพื่อเตรียมตัวลุยด้วยเหมือนกันเมื่อทั้งกองทัพเตรียมพร้อมแล้วสตีเว่นก็บังคับยานบินต่างดาวขับพุ่งออกไปจากฐานด้วยความเร็วสูงสุดพอขับยานออกมานอกชั้นบรรยากาศสตีเว่นเขาก็รู้สึกตะลึงมากๆเพราะตัวเขานั้นอยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วการมองโลกของเราจากภายนอกมันเป็นอะไรที่สวยงามมากจริงๆจากนั้นไม่นานเดวิดเขาก็เปิดระบบบินออโต้เพื่อให้ยานแล่นเข้าไปหายานแม่ด้วยตัวเองขณะเดียวกันที่บนพื้นโลกคอนนี่เธอก็แนะนำให้พาผู้คนที่อยู่ด้านนอกเข้าบังเกอร์กันดีกว่าเพราะหากเราโดนโจมตีอย่างน้อยๆที่นี่ก็จะพอต้านทานเอาไว้ได้กลับมายังด้านเดวิดและสตีเวนทั้งสองคนที่นั่งยานบินเข้ามาในยานลำใหญ่ปรากฏว่ายานอวกาศขนาด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรของพวกมันมันก็ช่างดูยิ่งใหญ่อลังการมากๆมีพวกเอเลี่ยนเป็นล้านตัวอยู่ตามทุกซอกทุกมุมเสมือนว่านี่เป็นประเทศประเทศหนึ่งที่เคลื่อนที่ได้ก็ไม่ปานไม่นานนักพอยานเข้าสู่แท่นจอดสตีเวนก็กลัวว่าพวกต่างดาวมันจะเห็นเราผ่านทางช่องกระจกแต่เดวิดก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไปเราเตรียมฟิล์มดำมาแล้วจากนั้นเดวิดเขาก็เริ่มปล่อยไวรัสเข้าสู่ตัวยานแม่ของพวกต่างดาวพออัปโหลดไวรัสถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝูงบินบนโลกที่นำโดยประธานาธิบดีก็ต่างเปิดฉากยิงขีปนาวุธใส่ยานบินของพวกต่างดาวแต่ทว่าพอขีปนาวุธลูกแรกถูกยิงออกไปมันกลับโดนโล่พลังงานของต่างดาวต้านเอาไว้ได้ผู้พันวิลเลียมพอเห็นจึงสั่งให้ถอยทัพทันทีแต่ท่านประธานาธิบดีเขาก็ลองขอยิงอีกสักลูกแล้วนั่นก็ได้ผลระเบิด missile สามารถทำความเสียหายกับยานแม่ได้สำเร็จแต่ทว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบเมื่อพวกต่างดาวเองมันก็ปล่อยยานบินออกมาเสริมการป้องกันซึ่งนั่นก็ทำให้แอเรีย ห้าสิบเอ็ดพลอยโดนการโจมตีไปด้วยขณะเดียวกันด้านสตีเวนหลังจากทั้งสองคนสามารถปล่อยไวรัสแล้วเสร็จเขาก็พยายามขับยานออกไปเพื่อยิงนิวเคลียร์ที่เตรียมมาแต่ตัวยานมันก็ดันไม่สามารถหลุดออกจากแท่นจอดได้เพราะตอนนี้เหมือนว่าเจ้าเอเลี่ยนที่อยู่ตรงหน้าเหมือนมันจะรู้แล้วว่ายานลำนี้เป็นหนอนบ่อนไส้ขณะเดียวกันที่บนพื้นโลกปรากฏว่าถึงแม้เครื่องบินทุกลำจะยิงใส่ตัวยานของมันได้แต่แรงระเบิดจาก missile ของเครื่องบินก็ไม่สามารถทำลายโครงสร้างที่แข็งแรงของมันได้เลยทำให้ท่านประธานาธิบดีเขาต้องบินลงไปใต้ยานของพวกมันเพื่อยิงใส่แท่นชาร์จปืนใหญ่ของพวกมันเองเพราะจุดนั้นมันน่าจะเป็นจุดที่เปราะบางมากที่สุดแล้วแต่พอ missile ลูกสุดท้ายของประธานาธิบดีถูกยิงออกไป เขากลับยิงโดนคลิปของมันทำให้ตัวยานยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเท่ากับว่าตอนนี้ทั้งฝูงบินไม่มีใครเลยที่เหลือ missile เลยสักลูกแต่จู่ๆทันใดนั้นรัสเซลเขาก็บินเข้ามาแล้วโชคดีมากที่เขาก็ยังเหลือ missile อีกลูกแต่พอรัสเซลจะยิง missile ออกไปปรากฏว่าตัวยิง missile มันก็ดันไม่ทำงานรัสเซลพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาจึงพูดใส่วิทยุไปว่าฝากบอกลูกผมด้วยว่าผมรักพวกเขามากสุดหัวใจพูดจบรัสเซลก็บินขึ้นตรงไปหาปืนใหญ่ของไอ้พวกต่างดาวที่ตอนนี้มันกำลังชาร์จพลังงานพอดิบพอดีแล้วในวินาทีที่รัสเซลมงใส่ปืนใหญ่ของมันยานบินยักษ์ขนาดสิบห้าไมล์ของต่างดาวก็ระเบิดจากภายในมันพุ่งถลายเอียงสู่พื้นดินมิเกียวผู้เป็นลูกพอเห็นว่าพ่อตัวเองนั้นกล้าหาญมากขนาดไหนเขาก็รู้สึกภูมิใจกับพ่อตัวเองเป็นอย่างมากจากนั้นผู้พันวิลเลียมก็ติดต่อไปยังกองทัพที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเพื่อให้พวกเขาสอยอายานเปรตนี่ลงมาให้ได้เหมือนกับเราฉากต่อมาตัดกลับไปยังด้านสตีเวนและเดวิดหลังจากที่พวกเขาจุดซิก้าฉลองกันเสร็จสตีเวนก็ยิงหัวรบนิวเคลียร์พุ่งเข้าไปกลางลำของพวกต่างดาวโดยพวกเขานั้นก็มีเวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีก่อนที่หัวรบจะระเบิดไม่นานนักพอหลุดออกมาจากฐานจอดได้สตีเวนก็เร่งเครื่องเต็มกำลังขับออกไปจากตัวยานก่อนที่บานประตูของมันนั้นจะปิดลงแล้วในเสี้ยววินาทีที่ทั้งสองคนออกมาจากตัวยานได้ไอยานอวกาศลำแม่ของพวกมันก็ระเบิดแหลกเป็นอนูให้พวกมันได้รู้ว่านี่คือพลังของมนุษย์มนุษย์ตัวน้อยๆที่พวกมันกล้าดูถูกถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ก็ตามแล้วหลังจากที่พวกเขาเอาชนะต่างดาวได้ทั้งจัสมินกับคอนนี่ก็ต่างพากันนั่งท้ายกระบะวิ่งไปหาสุดที่รักของตนประธานาธิบดีวิทมอร์เองก็ขอชมทั้งคู่อย่างสุดใจถึงแม้ในครั้งนี้จะมีคนตายไปมากมายแต่เราก็ไม่ทำให้พวกเขาต้องมาตายฟรีเพราะคนที่อยู่รวมถึงคนที่จากไปเราทุกคนต่างช่วยกันปกป้องโลกใบนี้ด้วยกันเอาไว้ทั้งนั้นอย่างน้อยๆในครั้งนี้เราก็ได้เห็นความสามัคคีของคนหมู่มากมันคือความสามัคคีที่มีความหวังอยู่เต็มเปี่ยมจนทำให้พวกเรานั้นสามารถผ่านภัยพิบัติครั้งนี้มาได้ซึ่งมันเป็นชัยชนะที่พวกเราจะจดจำไปตลอดกาล แล้วเรื่องราวของ ไอ ดี โฟร์ สงครามวันดับโลกก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ